สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงของ สุขศึกษานะครับสุขศึกษาในชั่วโมงนี้นะครับครูจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ เรื่องที่สามแล้วนะครับคือเรื่องของวิธีการปฏิบัติตนเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ เราจะมีวิธีการรักษาสิ่งแวดล้อมยังไงนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ครูได้ให้เรานะครับได้รู้เกี่ยวกับความสำคัญของสิ่งแวดล้อมไปแล้วนะครับความสำคัญว่าสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญต่อมนุษย์อย่างไรนะครับแล้วก็ปัญหาของสิ่งแวดล้อมนะครับที่เกิดขึ้นนะครับแล้วส่งผลกระทบกับตัวเราเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูวิธีการปฏิบัติดีกว่านะครับว่า เราจะต้องปฏิบัติตนเองยังไงนะครับเพื่อที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมเอาไว้ได้ นะครับ นะ โอเคนะครับ วิธีการปฏิบัติ เพื่อ รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญต่อสุขภาพ ของเราทุกคนนะครับที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับ มนุษย์นะครับก็จะมี มีสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายที่ดีนะครับแต่ถ้ามนุษย์นะครับอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีนะครับมนุษย์ ก็จะมีสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีนะครับเช่นอยู่ในพื้นที่ มี มีกลิ่นน้ำเน่าเสียนะครับส่งกลิ่นตลอดเวลานะครับมีฝุ่นละอองเป็นจำนวนมากเนี่ยอันเนี้ย ก็จะทำให้มนุษย์เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเราทุกคนจึง ต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งในวัยของนักเรียนเนี่ย สามารถปฏิบัติได้นะครับเป็นข้อๆนะมีดังนี้นะครับอันที่หนึ่ง เขาบอกว่า ลดหรือหลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของที่ทำให้เกิดมลภาวะ ต่อสิ่งแวดล้อม เช่นอะไรบ้างนะครับเช่น ใช้ถุงผ้าหรือตะกร้าแทนถุงพลาสติก นะครับลดการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชแล้วเปลี่ยนมาใช้วิธีทางธรรมชาติแทนนะครับอย่างในรูป นะครับ ถุงพลาสติก ถุงผ้านะเราจะเห็นได้ชัด จาก จากร้านค้าสะดวกซื้อนะครับและหลายร้านนะเขาจะไม่ให้ถุงพลาสติกเราแล้ว นะครับเขาจะให้เราเตรียมถุงผ้าไปเองนะครับต่อให้เราแบบของเยอะบางทีเนี่ยเขาก็ไม่ให้ถุงเราเลยนะ ถ้าเรามีถุงผ้าเราต้องสะพายถุงผ้าไปนะครับ เราต้องรู้จักปรับตัวนะครับ เพราะว่าการใช้ถุงผ้าเนี่ยมันจะทำให้การที่ผลิตถุงพลาสติกเนี่ยลดน้อยลง เป็นจำนวนมากนะครับ การใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะครับ จากสารเคมีเราเปลี่ยนมาใช้วิธีทางธรรมชาติด้วยการอะไรโดยการใช้ปุ๋ยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ เช่นปุ๋ยที่ได้จากวัวนะครับปุ๋ยที่ได้จาก อะไรเงี้ยปุ๋ยที่จากไก่นะครับอันนี้คือปุ๋ยชนิดต่างๆนะครับที่เราสามารถนำมากำจัด แทนสารเคมีได้ นะครับ อ่ามาดูอันที่สองนะครับอันที่สองแยกขยะก่อนทิ้งลงในถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด และกำจัดขยะในบ้านทุกวันนะครับ เห็นไหมถังขยะจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่สีนะครับสีแดงนะครับหรือสีส้มเนี่ยจะเป็นขยะอันตรายนะครับ สีเขียวจะเป็นขยะที่เป็นธรรมชาตินะครับได้จากธรรมชาติทั้งหมดนะครับพวกเศษอาหารอะไรเงี้ยคือเป็นขยะ อินทรีย์นะครับอันต่อมาขยะรีไซเคิลนะครับจะเป็นถังสี เหลืองนะครับขยะรีไซเคิลคือขยะที่สามารถ นำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้งนะครับเช่นขวดน้ำ นะครับขวดน้ำเนี่ยเราก็ต้องทิ้งในถังขยะรีไซเคิลแล้วก็ถังพวกขยะทั่วไปนะครับ ก็เช่นพวกถุงพลาสติกนะครับพวกถุงขนมเราเนี่ย นะอันนี้คือ ขยะ ที่เราแยกแยะออกมานะครับว่าแต่ขยะแต่ละถังเนี่ยมันสามารถ ใช้อะไรได้บ้าง นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวครูจะให้เราดูวิดีโอคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ การทิ้งขยะให้ถูกวิธีนะครับ
ลดและคัดแยกขยะมูลฝอยเพื่อสร้างสุขอนามัยและสิ่งแวดล้อมที่ดี ข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประเทศไทยมีขยะเกิดขึ้นประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ล้านตันต่อปี โดยมีการนำกลับไปใช้ประโยชน์ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นำไปกำจัดอย่างถูกต้อง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกนำไปกำจัดอย่างไม่ถูกต้อง ทำให้มีขยะตกค้างในสิ่งแวดล้อมเป็นจำนวนมาก รัฐบาลมีนโยบายให้หน่วยงานภาครัฐของทุกกระทรวงมีการบูรณาการกับภาคส่วนต่างๆในการดำเนินกิจกรรมการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยของหน่วยงานเพื่อเป็นแบบอย่างแก่ประชาชน ทำไมต้องแยกขยะ ขยะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงและพาหะของโรค เชื้อจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนมากับขยะมูลฝอยมีโอกาสที่จะขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนมากยิ่งขึ้นได้ เพราะขยะมูลฝอยมีทั้งความชื้นและสารอินทรีย์ที่จุลินทรีย์ใช้เป็นอาหารจะกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงวัน หนู และแมลงสาบ ซึ่งเป็นพาหะนำโรคมาสู่คน ขยะเป็นบ่อเกิดของโรค เสี่ยงต่อสุขภาพ การกำจัดขยะมูลฝอยไม่ดี หรือปล่อยปละละเลย ทำให้มีขยะมูลฝอยเหลือทิ้งค้างไว้ในชุมชน เป็นบ่อเกิดของเชื้อโรคต่างๆ เช่น ตับอักเสบ เชื้อไทฟอยด์ โรคทางเดินอาหาร เป็นต้น ขยะก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดมลพิษทางน้ำ ดิน และอากาศ หากปล่อยทิ้งค้างไว้ในพื้นที่ของชุมชน จะส่งกลิ่นเหม็น มีสารพิษซึมลงดิน เมื่อฝนตกลงมาจะไหลชะนำความสกปรก เชื้อโรค สารพิษจากขยะไหลลงสู่แหล่งน้ำ และถ้ามีการเผาขยะมูลฝอยกลางแจ้ง ควันที่มีสารพิษจากขยะจะทำให้คุณภาพของอากาศเสีย ขยะก่อให้เกิดการสูญเสียทางเศรษฐกิจ ขยะมูลฝอยปริมาณมากๆ ย่อมต้องสิ้นเปลืองงบประมาณในการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ แยกขยะอย่างไรให้ถูกวิธี ประเภทของขยะที่ทิ้งกันอยู่ทั่วไปมี สี่ ประเภท หนึ่ง ขยะทั่วไป เศษกระดาษ ทิชชู่ ซองพลาสติก ถุงพลาสติก เปลือกลูกอม กล่องโฟม ฟอยล์ ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังขยะสีน้ำเงินเพื่อนำไปฝังกลบรอการย่อยสลาย ขยะแต่ละชนิดใช้เวลาต่างกันในการย่อยสลาย ซึ่งโฟมไม่สามารถย่อยสลายได้ ควรหลีกเลี่ยงการใช้ สอง ขยะย่อยสลายได้ เป็นขยะที่เกิดจากธรรมชาติหรือสิ่งมีชีวิต เช่น เศษอาหาร ผลไม้ ใบไม้ ซากพืช ซากสัตว์ บรรจุภัณฑ์ธรรมชาติ ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังขยะสีเขียว เพื่อนำไปทำปุ๋ยหมัก สาม ขยะรีไซเคิล เป็นขยะที่อยู่ในรูปของบรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้ว เช่น ขวดพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กระดาษ เศษเหล็ก ท่อ พี วี ซี ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังขยะสีเหลือง เพื่อนำไปรีไซเคิล แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ สี่ ขยะอันตราย เป็นขยะที่อาจมีสารปนเปื้อนต่อสิ่งแวดล้อม เช่น หลอดไฟ แบตเตอรี่ ถ่านไฟฉาย ยาฆ่าแมลง ซึ่งหากสัมผัสอาจเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ ไตอักเสบ ไตวาย และอาจถึงแก่ชีวิต ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีแดงเพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี ใส่ใจมากขึ้นและทำได้ง่ายๆคือ หนึ่ง ลดการใช้งาน ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ใช้ผ้าเช็ดหน้าแทนการใช้ทิชชู่ ใช้ปิ่นโตแทนการใช้โฟม และเลือกซื้อบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สอง นำกลับมาใช้ซ้ำ การนำบรรจุภัณฑ์หรือถุงพลาสติกที่ใช้แล้วแต่ยังใช้งานได้อยู่กลับมาใช้ซ้ำ สาม นำกลับมาใช้ใหม่ เป็นการนำของที่ใช้แล้วมาเพิ่มมูลค่า โดยนำสู่กระบวนการผลิตอีกครั้ง เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่สามารถนำมาใช้งานหรือขายออกสู่ตลาดได้ เมื่อเราทราบวิธีการแยกประเภทของขยะแล้ว ก็ควรนำไปปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่ดีเพื่อโลกเพื่อเรา
โอเคนะครับอันนี้คือ การแยกขยะนะครับ ทั้งหมดสี่ถังเนี่ยเราต้องแยกขยะแบบไหนบ้าง นะ ต่อมาเรามาดูอันที่สามนะครับ อันที่สามคืออะไรคือทำความสะอาดสถานที่ในบ้านหรือโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอเช่น กวาดและถูห้องเรียนทุกวันนะครับทำความสะอาดห้องน้ำหลังใช้เสร็จแล้วเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะครับสิ่งที่เราใช้มากที่สุด นะเราต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะครับถ้าเห็นมันสกปรกมันเลอะ หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับเราควรจะทำความสะอาดมัน นะครับทำได้ทุกวันยิ่งดีนะครับกวาดบ้านถูบ้านเนี่ย นะครับถ้าเราสามารถช่วยพ่อแม่ทำได้นะครับเวลาถ้าอยู่ที่บ้าน เราก็ทำนะเพราะว่ามันจะทำให้บ้านเรานั้นน่าอยู่นะครับสิ่งแวดล้อม มันก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเราปล่อยให้บ้านรกนะครับ สุขภาพจิตเราอ่ะมันจะย่ำแย่นะครับย่ำแย่ยังไงย่ำแย่โดยแบบบางคนอาจจะไม่รู้ตัวนะครับเวลาสุขภาพจิตตัวเองย่ำแย่เนี่ย แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับเราทำ สิ่งแวดล้อมนะครับคือทำบ้านของเราเนี่ยให้มันสะอาดให้มันน่าอยู่เนี่ย นะครับจิตใจของเราเนี่ยมันจะรู้สึกดีเองเป็นอัตโนมัตินะครับ ต่อไป อันที่สี่นะครับควรมีการกำจัดน้ำเสียในบ้านหรือโรงเรียนด้วยวิธีที่ถูกต้องเช่นไม่ปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำลำคลองนะครับกำจัดเศษอาหารก่อนทิ้งลงสู่ท่อสาธารณะเป็นต้นนะครับ รูปภาพที่เห็นนะครับเป็นรูปภาพการ บำบัดน้ำเสีย นะครับ ที่ครูให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับนักเรียนเห็นไหมว่าน้ำเสียนะครับถ้าเข้ามาจะเข้ามาตรงนี้นะครับ พอน้ำเสียเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆปุ๊บ นะครับ น้ำเสียนะครับส่วนที่มันมันเสียเนี่ยมันจะตกตะกอนลงสู่ข้างล่างนะครับแล้วน้ำที่สะอาดเนี่ยมันจะไหลลงมาในบ่อที่สอง นะครับมันจะไหลลงมาสู่บ่อที่สองนะแล้วก็มาบำบัดอีกหนึ่งครั้งนะครับ บำบัดกรองอีกหนึ่งครั้งนะครับพอน้ำมันขึ้นมาเรื่อยๆปุ๊บมันก็จะไหลลงสู่ บ่อสุดท้ายคือบ่อที่สามนะครับพอบ่อที่สามเนี่ย น้ำจากน้ำสีดำๆขุ่นๆเนี่ยน้ำมันจะเริ่มใสขึ้นนะเพราะว่าพวกตะกอนพวกสิ่งมลพิษสารพิษต่างๆเนี่ยมันตกลงไป ตั้งแต่บ่อที่หนึ่งและบ่อที่สองแล้วนะพอบ่อที่สามเนี่ยน้ำเริ่มสะอาดนะครับพอมันล้นบ่อที่สามออกมาเนี่ย มันก็จะไหลลงสู่คลอง นะครับถ้าเราทำแบบนี้ได้นะครับ เราจะไม่เห็นคลองไหนที่มีน้ำเน่าเสียเลยนะครับถ้าเราช่วยกันทำ แบบนี้นะครับหรือไม่ทิ้งขยะ ลงในแม่น้ำเนี่ยนะครับ มันช่วยได้นะต่อไป อันที่ห้านะครับอันสุดท้าย ใช้ทรัพยากร และพลังงานอย่างประหยัดเช่น ใช้กระดาษอย่างคุ้มค่าปิดน้ำปิดไฟหลังใช้เสร็จทุกครั้งนะครับ ก็คือ การปฏิบัติห้าปนะครับการปฏิบัติห้าปมีอะไรบ้างปที่หนึ่ง ปิดน้ำไฟนะครับปที่สองปรับแอร์นะปรับแอร์ไม่ใช่ปรับให้อุณหภูมิห้องเย็นขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับปกติปรับยี่สิบห้าไปปรับเป็นสิบแปดองศาอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่นะครับคือต้องปรับอยู่ในอุณหภูมิที่พอเหมาะนะครับไม่ใช่ว่าร้อนปุ๊บสิบแปดอย่างเดียวนะครับอันเนี้ยเป็นการที่เราใช้พลังงานไม่คุ้มค่าแล้วครับมันเกินไปนะ ปลดปลั๊กนะครับปลั๊กไหนที่เราไม่ได้ใช้นะครับควรจะถอดออกมานะครับเพราะว่าอย่างน้อยมันก็มีกระแสไฟวิ่งอยู่ใช่ไหมนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็ดึงปลั๊กแค่นั้นเองนะครับ ประหยัดกระดาษนะครับ กระดาษนะครับเวลาเราทำอะไรเนี่ยนะ นักเรียนบางทีอ่ะบางคนเนี่ยฉีกกระดาษเล่นพับจรวดอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้คือเป็นการไม่ประหยัดนะครับถ้าเรารู้จักประหยัดกระดาษเนี่ยกระดาษอันไหนนะครับที่เขียนไปแล้วหน้านึงนะครับเขียนไปแล้วหน้านึงเนี่ย ข้างหลังมันยังว่างนะครับเราก็ยังสามารถใช้เขียนงานครูได้นะครับส่งงานครูได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อกระดาษ เอ สี่ ใหม่ๆมาทำงานของครูนะครับครูไม่ได้ต้องการขนาดนั้นขอแค่นักเรียนทำงานมาส่งแค่นั้นเองนะครับ ประหยัดน้ำมัน นะครับเดินทางเท่าที่จำเป็นนะครับไม่ใช่ขับฟุ่มเฟือยนะครับไปไหนก็ ตลอดเลยนะครับ โอเคอันนี้คือการปฏิบัติห้าปนะครับเพื่อช่วยการประหยัดพลังงาน นะครับแล้วก็ใช้พลังงานให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด นะครับอันนี้คือเรื่องของวิธีการปฏิบัติตนอย่างไรนะครับเพื่อ จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมของเราเอาไว้ให้ได้นานที่สุด นะต่อมามาดูงานนะครับงานที่ให้ทำนะครับคือทำแบบฝึกหัด หน้าที่หกสิบห้านะครับคือข้างๆกันเลยนะ อันที่หนึ่งเนี่ยเขามีถังขยะมาให้สามถังใช่ไหม คือถังขยะรีไซเคิล ขยะเปียกแล้วก็ขยะอันตรายนะครับ นักเรียนคิดว่า ใครไอเศษอาหารเนี่ยมันควรอยู่ในถังขยะไหนนะครับนักเรียนก็เขียนลงมานะครับขวดน้ำควรอยู่ในถังขยะไหนก็เขียนลงมาแค่นั้นนะครับส่วนตอนที่สองนะครับให้นักเรียนติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ ในภาพที่เป็นการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับเช่นภาพที่หนึ่งเนี่ย เขาทิ้งขยะลงถังเนี่ยมันเป็นการ รักษาสิ่งแวดล้อมไหมนะครับถ้าใช่นักเรียนก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับถ้าไม่ใช่นักเรียนก็ทำเครื่องหมายกากบาท นะครับแค่นั้นเอง นะ โอเคนะครับวันนี้ครูก็มีประมาณนี้นะครับเวลาที่เหลือนะครับทำงานให้เสร็จ เสร็จแล้วนะครับถ่ายรูปส่งงานมาให้ครูนะไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ส่วนตัวหรือว่า ทาง Google Form ก็ได้นะครับถ้าไลน์ส่วนตัวนะครับ ถ่ายรูปมาแล้วนะครับกรุณาเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ครูด้วย นะครับย้ำนะชั้นกับเลขที่เนี่ยจำเป็นมากนะครับเพราะว่าไม่งั้นครูต้องมานั่งไล่หาอีกว่าเราอยู่ชั้นไหน นะครับอยู่ห้องไหนดินะครับว่าเราอยู่ห้องไหนอีกนะเพราะว่าครูสอนห้าห้อง นะเพราะฉะนั้น เขียนชื่อนะครับที่มันแสดงเป็นตัวตนของเราให้ชัดเจนนะครับอย่าเขียนมาแค่ชื่อนะครับบางคนเขียนมาแค่ชื่ออย่างเงี้ย นะครับครูจะรู้ไหมว่าเราอยู่ห้องไหนนะครับเพราะฉะนั้น เขียนชั้นเลขที่มาให้ชัดเจนด้วยนะครับส่วนใครนะที่ยังไม่ส่งแบบฝึกหัดหน้าที่หกสิบ หกสิบสอง หกสิบสามนะครับกรุณาทำมาส่งด้วย นะครับเดี๋ยวครูจะถ่ายรูปใบ รูป ใบส่งงานเราเนี่ยนะครับเข้าไปในไลน์กลุ่มนะเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าเราขาดใบไหนบ้าง โอเคนะครับใครมีคำถาม ใครที่ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ใครที่ไม่มีแบบฝึกหัดนะครับก็ทำใส่กระดาษมาเหมือนเดิมนะ
ค่ะ
ใครมีคำถามมีไหม
ไม่มีค่ะ
โอเคนะถ้าไม่มีคำถามนะครับ วันนี้ครูก็มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับช่วงนี้ อากาศแปรปรวนมากนะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน นะครับ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย